สวัสดีครับผมเฮียดงโช๊คอัพครับ วันนี้จะพามาการติดตั้งโช๊คอัพที่ถูกวิธีนะครับ ขั้นตอนแรกเมื่อเราทำการถอดล้อเสร็จ ใส่ชุดเบ้าบนก่อนนะครับมันจะมีน็อตยึด3ตัว หลังจากนั้นใส่สลักโช๊คอัพล่างนะครับ ทีนี้เราทำการยึดปีกนกบน กับตัวลูกหมากนะครับ ลูกหมากปีกนกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวทำการขันให้แน่นได้เลยนะครับ แล้วก็ น็อต3ตัวที่ยึดเบ้าบนโช๊คอัพนี่ก็ทำการขันแน่นได้เลย ยกเว้น สลักหูโช๊คอัพล่างนะครับเราจะต้องขันต่อเมื่อเราเอารถลงพื้นแล้วเท่านั้นนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยปีกนกมันจะฝืนเพราะตอนนี้ ล้อมันลอยปีกนกเนี่ยมันจะตกอยู่นะครับ พอเรา ลงรถเมื่อไหร่เนี่ยปีกนกตัวนี้จะกลับมานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยิงตอนที่รถลงพื้นเท่านั้นนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าเรายิงตอนลักษณะตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น พอเรายิงแน่นปั๊บปีกนกกลับ โช๊คอัพเนี่ยมันจะทำงานแบบงัดๆอยู่นะครับปีกนกมันจะฝืนๆนะครับเพราะมันจะไม่อยู่ในจุดที่ว่าขึ้นลงมันจะงัดๆอยู่มันจะทำให้โช๊คอัพเนี่ยเสียง่ายนะครับแล้วก็บูชเนี่ย จะแตกง่ายนะครับบูชโช๊คอัพล่าง ตัวนี้คือเป็นพวกสาย ABS นะครับ ถ้าเกิดเราทำการถอดใหม่เนี่ยควรจะถอดน็อตพวกนี้คลายน็อตพวกนี้ออกให้หมด เพราะว่าถ้าเราไม่ถอดออกเนี่ยเวลาปีกนกตกโอกาสที่จะดึงสายขาดมีนะครับ ใส่ล้อเลย หลังจากเรายิงน็อต ล้อแน่นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะปีกนกนะครับ ปีกนกเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราลงรถมันจะกลับนะครับ ลงเลยโอ เห็นไหมครับปีกนกจะกลับขึ้นมา ทีนี้ก็ปีกนกเนี่ยมันจะอยู่ในระดับองศาที่มันจะทำงานจริงๆแล้ว เราถึงจะมายิงหูสลักโช๊คอัพล่างนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะการติดตั้งโช๊คอัพที่ถูกวิธีนะครับผมเฮียดงโช๊คอัพครับผม